เงินตามปี หกสี่ทับหกห้า สหเรืองสำรองจ่ายแล้ว เงินอ้อยสดได้หรือยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีของพี่น้องครอบครัวสหเรืองนะครับโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับก็ประกาศสำรองจ่ายเงินอ้อย ค่า อ้อยเบื้องสุดท้ายประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับ โดยทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับมีประกาศจากทางบริษัทสหเรืองจำกัดนะครับแจ้งการสำรองจ่ายเงินเพิ่มค่าอ้อยปี หกสี่ทับหกห้า ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ในอัตราตันละ สามสิบ บาท ก่อนที่จะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาไม่รวม ค่า ซี ซี เอส นะครับตันละ สามสิบ บาทยังไม่รวม ซี ซี เอส อัตราขึ้นลงของ ซี ซี เอส ของพี่น้องนะครับซึ่ง ในครั้งนี้นะครับก็จะจ่ายเงินในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ดีใจกับพี่น้องชาวเรืองกันด้วยนะครับหลังจากที่ได้รับเงินช่วยอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วนะครับทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองก็ยัง ประกาศจะจ่ายสำรองจ่ายนะครับเงินอ้อยขั้นสุดท้ายให้กับพี่น้องในอัตราตันละสามสิบ บาทกันด้วยนะครับ โดยการจ่ายเงินจะจ่าย โดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ถ้าหากชาวไร่อ้อยไม่มีบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับทางบริษัทก็จะโอนเข้าบัญชีธกสของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารของชาวไร่จะเป็นยอดเงินที่หักภาษีแล้วเรียบร้อยนะครับในกรณีที่ชาวไร่มีหนี้คงค้างเก่ากับทางบริษัทนะครับก็จะทำการหักหนี้ก่อนนำจ่ายพี่น้องนั่นเองนะครับหากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถสอบถามได้ที่ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง ได้เลยนะครับสำหรับ ทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับที่ เล็งเห็นความสำคัญในการใช้จ่ายของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเมื่อได้รับเงินกันแล้วก็นำไปใช้จ่ายบำรุงอ้อยเตรียมความพร้อมในการเปิดหีบฤดูกาลใหม่นะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อย ในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นนะครับก็จะมีไม่มากนะครับประมาณ หนึ่งพัน รายที่ต้องแก้ไขข้อมูลที่ยังไม่ได้รับนะครับ ชาวไร่อ้อยที่เปิดบัญชีธกสสาขาจังหวัดกับสาขาอำเภออาจมีการโอนเงินเร็วหรือช้าต่างกันนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์อ้อยของพี่น้อง ให้ทราบจำนวนเงินและรอบการโอนนะครับหากตรวจไม่พบก็ติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยนะครับเพื่อแก้ไข หากพี่น้องชาวไร่อ้อยทำตามเงื่อนไขตัดอ้อยสดสะอาดเป็นชาวไร่คู่สัญญาส่งอ้อยเข้าโควต้าตนเองแต่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่มีข้อมูลการได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันก็ให้ติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเพื่อช่วยแก้ไขโดยเร่งด่วนเพื่อจะได้รับเงินนะครับ บัญชีไม่ถูกปิดนะครับบัญชีเดินนะครับ ไม่ให้เลขบัญชีผิดนะครับเงินก็จะเข้า กับพี่น้องนะครับแต่การส่งอ้อยสกปรกยอดยาวยอดขาวนั้นก็จะไม่ได้รับเงินนะครับสำหรับเป็นอ้อยสดแต่เป็นอ้อยสกปรกนั้นจะไม่ได้รับเงินนะครับตามโครงการก็คือ ตัดอ้อยสดสะอาด เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพี่น้องที่ได้รับเงินอ้อยสดนั้นได้กันครบกันหรือยังนะครับหากยังไม่ได้ก็ติดต่อโรงงานแก้ไขนะครับเพื่อสอบถามว่ามีข้อขัดข้องกันอย่างไรนะครับก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในเรื่องการที่จะเปิดหีบ ที่มีข่าวคราวออกมานั้นก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับช่วงนี้พี่น้องก็ยังตัดอ้อยไม่ได้นะครับเพราะน้ำยังท่วมแปลงนะครับค่าความหวานก็จะไม่ได้นะครับหากตัดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอ้อยนั้นมีน้ำนะครับไม่มีค่าความหวานนะครับก็อย่าเพิ่งเร่งรีบนะครับ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมของโรงงานขอไปทางสอนสอนจะพิจารณาหรือไม่นั้นนะครับก็ยังขาดคณะกรรมการที่ไม่สมบูรณ์เพราะขาดจากตัวแทนของทางโรงงานเองนะครับที่ไม่ เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการซึ่งลาออกไปแล้วนั้นนะครับก็ทำให้การประชุมไม่ได้พิจารณา ถึงเรื่องต่างๆไม่ได้นะครับอย่างเช่นเงินอ้อยเบื้องต้นประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหก สิบห้าทับหกหก นะครับก็จะ ยังคำนวณไม่ได้ก็ยังเปิดหีบไม่ได้นั่นเองนะครับก็รอดูกันต่อไปสำหรับการเปิดหีบนะครับท่านผู้ชม